สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแชร์นะครับเว็บแอปนะครับที่ทำเป็น dashboard นะครับ admin dashboard แบบ responsive นะครับเหมือนตัวอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับโค้ดทั้งหมดนี้นะครับได้มาจากนะครับคลิป YouTube นี้นะครับเนี่ยคลิป YouTube นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ต้นฉบับไว้ใต้คลิปสอนนะครับ ซึ่งนะครับในต้นฉบับนี้นะครับเขาจะมีการแชร์โค้ดนะครับให้นะครับในตรงนี้นะครับ Google Drive เมื่อเราเปิด Google Drive นะครับเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดนะครับเป็นไฟล์ zip ลงมา เสร็จแล้วเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับเนี่ยเป็น Response Admin Dashboard นะครับ ซึ่งนะครับเขาจะทำเป็นไฟล์ index ไว้ แล้วก็มี asset นะครับมี ซี เอส เอส image แล้วก็ เจ เอส ไว้นะครับ ผมก็ได้เอามานะครับประยุกต์ดัดแปลงนะครับให้กลายเป็นเว็บแอปแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์นะครับโค้ดตัวนี้ให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำสำเนานะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับเมื่อท่านได้นะครับลิงก์ที่ผมแชร์ให้นะครับ ท่านเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านทำสำเนาโดยการนะครับมาที่ปุ่มนี้นะครับ ภาพรวมนะครับ คลิกไปที่ภาพรวม แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับทำสำเนานะครับ คลิกทำสำเนาแบบนี้ครับ พอคลิกทำสำเนาเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้น copy of นะครับตรงนี้ copy of demo นะครับ ท่านก็เปลี่ยนชื่อโดยการคลิกแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับลบออกแบบนี้นะครับ หรือท่านจะเปลี่ยนชื่ออื่นก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ deploy เป็น web app นะครับ มาที่เมนูนี้ครับ การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็มาที่เมนูแรกครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ เสร็จแล้วมาด้านล่างนะครับ การทำให้ใช้งานได้ตรงนี้ครับ คลิกเลยนะครับ แล้วมันก็จะสร้างเป็นลิงก์เว็บแอปให้เรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับอ่าได้แล้วนะครับ พอได้ตัวนี้เสร็จก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับอ่าผมจะปิดของเก่าไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น Admin Dashboard ตัวใหม่นะครับ ที่ทำสำเนามาแล้ว จากนั้นคลิกที่เมนูเดิมครับ แล้วไปที่ล่างสุดเลยการทดสอบไปใช้งานนะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วท่านก็จะได้ลิงก์ทดสอบครับ คลิกที่ลิงก์ทดสอบครับ มันก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านก็จะได้เหมือนหน้าตานี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าท่านต้องการอยากเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ ก็กลับมาที่โค้ดครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งโค้ดแรกก็จะเป็น code dot จี เอส ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใช้สำหรับเปิดไฟล์ index นะครับ ไฟล์ ซี เอส เอส นะครับก็จะเป็นตัวแก้ ทำให้ตกแต่งให้สีสันสวยงามนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ใครไม่อยากได้สีน้ำเงินนะครับ อยากเป็นสีดำก็มาที่บรรทัดที่ สิบสี่ นะครับเนี่ยเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะครับ สีดำก็จะเป็นเลขศูนย์ หก ตัวนะครับ อ่าแบบนี้นะครับก็จะเป็นสีดำกดบันทึกครับ พอกดบันทึกเสร็จก็กดปุ่ม refresh ครับ เนี่ยท่านก็จะได้แดชบอร์ดเป็นสีดำนะครับ ถ้าชอบสีดำก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าชอบสีอื่นก็ไปหาโค้ดมานะครับ มาแก้อย่างเช่นนะครับสมมติว่าผมอยากได้เป็นแบบ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็ ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ เอฟ เจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ เอฟ เจ็ด เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จก็ลอง refresh ดูครับ อ่านี่ก็จะได้เป็นสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือสามารถจะไปแก้ไขนะครับ สีสันต่างๆจาก โค้ด ซี เอส เอส นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัว index ครับอ่า index ก็คือตัวโชว์หน้าตามาทั้งหมดนี้แล้วคือตัว index นะครับ ท่านอยากแก้ตรงไหน เช่นนะครับ อยากเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่า brand name นะครับ brand name นะครับ ก็คือคำนี้นะครับ ท่านอยากเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร และโลโก้เป็นชื่ออะไรนะครับ ก็เนี่ยมาอยู่บรรทัดนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็เปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นไอคอนนะครับ เป็นภาพไอคอนคล้ายๆ Font Awesome นั่นแหละนะครับ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ ลิงก์นะครับ ถ้าอยากทำลิงก์ไปไหนก็นะครับ มาแก้ลิงก์ตรงนี้ได้เวลามีการคลิกนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ dashboard นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นหน้าหลักนะครับ customer อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันก็ไล่ลงมาตามนี้เลยนะครับ ก็แก้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับทำเสร็จแล้วก็สามารถที่จะนะครับเอาไปโชว์นะครับ หรือ ไปเพิ่มลิงก์ต่างๆ ในแต่ละหน้านะครับ ซึ่งนะครับผมได้ทำเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมหน้านะครับ แต่ละหน้านะครับว่าจะเชื่อมหน้ายังไงนะครับ ถ้าคลิกที่เมนูนี้ให้เปิดหน้านี้ คลิกเมนูนี้เปิดหน้านี้นะครับ ก็ไปดูคลิปสอนที่เคยทำไว้นะครับ ซึ่งนะครับ ตัวเว็บนี้นะครับก็นะครับดูแล้วสวยงามนะครับ เป็นแดชบอร์ดนะครับ มีการแสดงผลข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ลองไปแกะโค้ดดู แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อนะครับ ส่วนรูปตรงนี้ผมก็ไปเอามาจากเว็บตัวนี้ครับ เว็บที่เคยทำคลิปสอนไว้นะครับเนี่ย generate photo face อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปเอาลิงก์ตัวนี้มาใส่แทนนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลจริง ๆ ที่เราใช้งานจริงนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ดูนะครับ โค้ดก็จะอยู่ที่ไฟล์ index นะครับ ลิงก์รูปเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย user นะครับลงท้ายด้วย เจ พี จี นะครับ แล้วก็นะครับเนี่ยไล่ดูนะครับ แต่ละอย่างว่าเราจะแก้อะไรตรงไหนนะครับ แก้ข้อมูลเป็นของเรานะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ copy link ใต้คลิปสอนได้นะครับ เอาไปประยุกต์ต่อนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ